โอเค
สวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่มีนนะครับผม
ครับผม
โย
ใช่ ฉันชื่อเบต้า และฉันเป็นเกย์
ฉันจะเย็ดตูดนายในห้องน้ำชาย โอ้ยเฮีย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหลืองไอ้หน้าเหลือง
มายังไงวะเนี่ย
ๆไอ้เชี่ยตัว ไอ้ตัวเป่าเทียนตะกี้
เออ
เรียบร้อย เฮ้ยชิปไอ้ตัวเป่า
เฮ้ย
เรียบร้อยใครโดนเป่านะ
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ต้องสู้กับเวลา ต้องสู้กับเวลา เราต้องรีบหาตัว L แล้วเวลาเรายิ่งมีน้อยอยู่ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนโอเคชุบเพื่อนได้เพราะว่าไม่มีเทียนเลย เว้ย